ชี้กับมือเลย กับเจ้าหน้าที่ unmarked ผมชี้บอกเขาว่า นี่เลย ผู้หญิงคนนี้เลย เขายืนอยู่ตรงนี้เลย นี่คนนี้เลย คนนี้คนนี้เลย
เจ้าที่คนไหนที่คุณบอกเขาอะ
ผมไม่รู้หรอกผมจำไม่ได้หรอกว่าใคร แต่เขารับทราบและเขาเห็น คือ
คุณจะเอางี้คุณจะเอาไงกันแน่เนี่ยงั้นคุณไปที่สถานีตำรวจไหมล่ะถ้างั้นน่ะ
ไปทำอะไรไปทำอะไร อุ้ย
บ้าเฮ้ย
คุณตำรวจ
ช็อตไฟช็อตไฟนี่เป็นร้าน Benefactor เราต้องการ officer detail officer detail
โรเบิร์ตที่ show code 3 to
112 show code 3 to ละ
ช็อตไฟช็อตไฟช็อตไฟ
เวทเวท
ไม่ใช่ semi-auto นะโทษที
อ้าว
คุณไม่เคยเข้า academy คุณไม่เคยฝึกอะไรเลยเหรอ โอ้ ตายตาย
ผมยิงปืนยิงล่าสัตว์ทุกวัน ทรงโมซิ่งก็5.56ทั้งนั้นแหละ
อ๋อโอเคโอเค เอาเป็นว่าคุณอยากดูหลักฐานว่าคุณเราตรวจพบจริงใช่ไหมเดี๋ยวเรา
แมรี่ออก
จะทำการเอา
เคลียร์เลยแมรี่
เพื่อความสบายใจของคุณโอเคและของเราด้วย เดี๋ยวผมจะให้ officer ของเราสักคนหนึ่งไป
ดีๆครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลย ตามมานานแล้ว
โอ้ officer detail officer detail
Officer detail officer
ไฟตรงไป Benefactor ambush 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 Suspect อยู่บนดาดฟ้าใกล้ๆ Benefactor ต้องการกำลังเสริมด่วนโค้ช officer detail
ไฟ shot fire officer detail สเปนที่วิดีโอเขตไว้เวสไอ
ขอผู้เดชให้บนหลังคาอยู่บนหลังคาขอผู้เดชให้ขอผู้เดชให้
ด่วนเลยด่วนเลย officer detail ต้องการกำลังเสริมด่วน
เป็น automatic gun หรือว่าเป็น pistol ครับ
automatic
auto อยู่ยังอยู่ยังอยู่หลายคน คน